สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว หรือที่เรียกกันว่า long term care ของไทยนี่แหละค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลมาจากรายงานผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย จากสำนักอนามัยผู้สูงอายุกรมอนามัยค่ะ
ใช่ครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ทำให้เราเห็นภาพว่าระบบ แอล ที ซี ของเราตอนนี้เป็นยังไง ใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายอะไรต่อไปนะครับ
ค่ะ เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลสำคัญสำคัญกันนะคะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของสถานการณ์ และก็การทำงานด้าน แอล ที ซี ของไทยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม
จากข้อมูลปี หกสิบหก เนี่ยนะคะ ประเทศไทยเรามีผู้สูงอายุเยอะมากเลย ประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ
เอ่อ ล่าสุดนี่ก็ประมาณ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ล้านคนครับ เกือบ สิบสาม ล้านแล้ว
โห เกือบ สิบสาม ล้าน แล้วในจำนวนนี้คนที่ต้องการการดูแลระยะยาวจริง ๆ หรือที่เรียกว่ามีภาวะพึ่งพิงเนี่ย มีสักกี่คนคะ
ครับ กลุ่มนี้เนี่ยล่าสุดหลังจากมีการปรับฐานข้อมูลของสปสช นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสาม คน
สามแสนห้าหมื่น กว่าคน
ใช่ครับ คิดเป็นประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุทั้งหมด คือตัวเลขนี้ลดลงนิดหน่อยนะครับ เพราะการปรับฐานข้อมูล
อ๋อค่ะ แล้วภาวะพึ่งพิงนี่เขาวัดกันยังไงนะคะ
หลักๆ ก็จะใช้ค่า เอ ดี แอล ครับ คือ Activities of Daily Living ดูความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน ใครที่คะแนนเอ่อสิบเอ็ด หรือต่ำกว่าก็จะเข้ากลุ่มนี้ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบ่งเป็นกลุ่มติดบ้านคือ เอ ดี แอล ห้าถึงสิบเอ็ด กับกลุ่มติดเตียง เอ ดี แอล ศูนย์ถึงสี่ ซึ่งต้องการการดูแลที่เอ่อเข้มข้นต่างกันไป
ค่ะ ถึงจะแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์แต่จำนวน สามแสนกว่าคนนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ที่ต้องการการดูแลแบบนี้ แล้วผลงานปี หกสิบหก ที่ผ่านมาล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนดูแลหรือ Care Plan ที่เราได้ยินกันบ่อย
ครับ เรื่อง Care Plan ปี หกสิบหก นี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มีการจัดทำแผนดูแลรายบุคคลให้ผู้สูงอายุสิทธิบัตรทอง หรือ ยู ซี กับกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยได้ถึง สามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยแปด ฉบับ
ๆ โห จากทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น กว่า
ใช่ครับ คิดเป็นเอ่อเก้าสิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ก็คือบรรลุเป้าหมาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ตั้งไว้ได้พอดี
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แสดงว่าเรื่องการประเมิน การวางแผนว่าใครต้องการอะไรเนี่ยทำได้ครอบคลุมมากๆเลย
ใช่ครับ ในเชิงการวางแผนนี่ถือว่าครอบคลุมดีมาก
แล้วในระดับพื้นที่ล่ะคะ พวกตำบลต่างๆ มีความพร้อมแค่ไหนคะ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าตำบลที่ดำเนินงาน แอล ที ซี แล้วก็ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีถึง เจ็ดพัน พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตำบล จากทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลทั่วประเทศ
โอ้โห เยอะมาก
คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็สะท้อนว่าโครงสร้างพื้นฐานในระดับตำบลส่วนใหญ่ก็มีความพร้อมในการขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ครับ
โอเคค่ะ งั้นการวางแผนดูดี พื้นที่ส่วนใหญ่ก็พร้อมระดับหนึ่ง แต่แต่พอดูเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำไมเป้าเรื่องการเข้าถึงบริการจริง ๆ กับการได้รับการเยี่ยมบ้านถึงตั้งไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ ตัวเลขมันดูต่างจากความสำเร็จเรื่อง Care Plan เมื่อกี้พอสมควรเลย มันบอกอะไรเราคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันสะท้อนความท้าทายที่สำคัญมากเลยครับ ระหว่างการมีแผนกับการนำแผนไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริง
อ๋อค่ะ
การมี Care Plan หรือมีตำบลที่ผ่านเกณฑ์เนี่ย มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่ว่าการจะจัดบริการเยี่ยมบ้านให้ได้จริง มีคุณภาพสม่ำเสมอทั่วถึงเนี่ย มันมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
ต้องใช้ทั้งคนทั้งงบประมาณการจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งกำลังคนงบประมาณแล้วก็การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็เลยเป็นเหมือนเป้าเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วก็มี plan จะค่อยๆ ขยับขึ้นทุกปี
ขยับขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
ปี หกสิบแปด ก็ตั้งเป้าไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปี หกสิบเก้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปี เจ็ดสิบ ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ค่อยๆ ไต่ระดับไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือค่อยๆ สร้างความสามารถในการให้บริการจริง ๆ ไปทีละขั้น แล้วระบบการติดตามผลเรื่องนี้ล่ะคะ เขาทำยังไงใช้เครื่องมืออะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะครับ เริ่มตั้งแต่การประเมิน เอ ดี แอล ก็ทำผ่าน Blue Book Application
อ๋อ แอป Blue Book
ใช่ครับ แล้วข้อมูลจากแอปเนี่ยก็จะเชื่อมกับโปรแกรม Long Term Care หรือที่เรียกว่า สามซี เพื่อใช้จัดทำ Care Plan ต่อไป
แล้วผลการเยี่ยมบ้านล่ะคะ
ผลการดำเนินงานต่างๆ รวมถึงการเยี่ยมบ้านด้วย ก็จะถูกบันทึกแล้วก็รายงานผลผ่านระบบ Health เค พี ไอ ของกระทรวงสาธารณสุขครับทำให้ส่วนกลางเห็นภาพรวมแล้วก็ติดตามความก้าวหน้าได้
อืม ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วคนทำงานหลักๆ ในระบบนี้ที่ลงไปดูแลผู้สูงอายุจริง ๆ มีใครบ้างคะ
หลักๆ เลยก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มครับ คือผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุหรือ Care Manager เรียกสั้นๆว่า ซี เอ็ม
ซี เอ็ม นะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคลากรสาธารณสุข พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข หรือบางทีก็เป็นบุคลากรของอปทตามที่กำหนดนะครับ หน้าที่หลักๆ ก็คือประเมินวางแผน Care Plan ประสานงานแล้วก็กำกับดูแลผู้ดูแลอีกที
ผู้ดูแลนี่คือ caregiver หรือ ซี จี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Caregiver หรือ ซี จี นี่แหละครับ คือคนที่ลงพื้นที่ไปดูแลผู้สูงอายุตามแผนจริง ๆ ทำกิจวัตรประจำวันให้สังเกตอาการ ส่งเสริมสุขภาพต่าง
ซี จี นี่ต้องผ่านการอบรมอะไรมาก่อนไหมคะ
ๆ ต้องผ่านครับ ต้องผ่านการอบรมหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงก่อนถึงจะมาทำหน้าที่ ซี จี ได้
เห็นในข้อมูลบอกว่า ซี เอ็ม หนึ่ง คนดูแล ซี จี ประมาณ ห้าถึงสิบ คน แล้ว ซี จี กลุ่มนั้นดูแลผู้สูงอายุอีก สามสิบ ห้าถึงสี่สิบ คน สัดส่วนแบบนี้ถือว่าหนักไหมคะ กับการจะให้บริการเยี่ยมบ้านให้ได้ครอบคลุมมีคุณภาพ
เป็นประเด็นที่ท้าทายแน่นอนครับ สัดส่วนนี้ก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างสูง การจะดูแลให้ทั่วถึงและมีคุณภาพจริง ๆ ก็ต้องบริหารจัดการกันอย่างดีเลยครับ
มีใครมาช่วยเสริมอีกไหมคะ นอกจาก ซี เอ็ม กับ ซี จี
มีครับ มีอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นด้วย กลุ่มนี้จะปฏิบัติงานเต็มเวลา สังกัดอปทโดยตรง มาช่วยเสริมในเรื่องการดูแลประสานงานทั้งด้านสุขภาพและสังคมครับทำงานร่วมกับ ซี เอ็ม และ ซี จี
อ๋อ มีอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นมาช่วยอีกแรง
ครับผม
พอจะเห็นภาพกระบวนการแล้วค่ะ เริ่มจากใช้แอป Blue Book คัดกรอง เอ ดี แอล ก่อน แล้ว ซี เอ็ม ก็มาทำ Care Plan เสนอให้อนุกรรมการ แอล ที ซี ตำบลอนุมัติ
ใช่ครับ
พออนุมัติแล้ว ซี จี ก็ลงเยี่ยมบ้านตามแผน ความถี่ก็แล้วแต่กลุ่ม เอ ดี แอล เลย ตั้งแต่เดือนละ สอง ครั้งไปจนถึงสัปดาห์ละ สอง ครั้งสำหรับกลุ่มติดเตียง แล้วก็บันทึกข้อมูลเข้าระบบ สาม ซี หรือ ดี โอ เอช Dashboard
ถูกต้องครับ กระบวนการตามนั้นเลย ค่อนข้างเป็นระบบชัดเจนครับ
สรุปแล้วนะคะ ระบบ แอล ที ซี ของไทยเนี่ยก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ทั้งเรื่องข้อมูล การประเมิน การวางแผน Care Plan แล้วก็บุคลากรทั้ง ซี เอ็ม ซี จี อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวนมากของเรา
ใช่ครับ และผลงานปี หกสิบหก โดยเฉพาะเรื่องการทำ Care Plan เนี่ย ถือว่าน่าพอใจมากนะครับ บรรลุเป้าหมายได้ดีทีเดียว
แต่ความท้าทายก็คือ
ความท้าทายคือก้าวต่อไปนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแผนบนกระดาษ ให้เป็นการดูแลที่เข้าถึงผู้สูงอายุได้จริง ๆ อย่างมีคุณภาพ ซึ่งเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปี หกสิบเจ็ด เนี่ย ก็สะท้อนความท้าทายตรงนี้ชัดเจน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพยายามยกระดับบริการให้เกิดขึ้นจริงจังมากขึ้น
ค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญสำคัญที่เราสกัดมาจากการพูดคุยเจาะลึกข้อมูล แอล ที ซี ในวันนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า โดยเป้าหมายการเข้าถึงบริการที่ตั้งไว้สูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีแบบนี้ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้การเยี่ยมบ้าน การดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยมีคุณภาพ ทั่วถึง แล้วก็ยั่งยืนได้จริง ๆ ทั่วประเทศ ทั้งในแง่นโยบาย ทรัพยากรและการปฏิบัติจริงหน้างานนะครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ